บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮาโต้รุ่ง ตอนตามรอยนักผจญภัย
เรียกเฮียมาสั่งอาหารดิ
หิวไหม
หิวดิ
พี่คม
เรียกใคร
สั่งอาหารหน่อย
สั่งอาหารนะครับ
อย่าเอะอะโวยวายต้องมีระเบียบวินัย
ผมนี่ทำงานแรง
นั่งรอจนเสียงแห้ง
ทั้งหมดคัดชัก
เอา อะไรเดี๋ยวนี่ต้องทำกันด้วยอันนี้ลูกค้านะ
ฟังสิวะที่นี่มันร้านอาหารโว้ย
เดี๋ยวก่อน
ต้องมีระเบียบสิวะ
แล้วขัดฉากนี่มันทำยังไงอะตา
ทำให้เป็นหรือไง
ไม่เป็น
นี่ไงขัดฉาก
ยังไง
ขัดฉาก5ที1 2 3 4 5
ขัดฉาก10ที
1 2 3 4 5 7 8 9 10
20ที
1 2 3 4 5 7 8 9 10 20พอแล้วหน้าแดงหมดแล้ว
หน้าแดง
โอ้มีระเบียบวินัยกันแล้วก็นักหนาเนี่ยนี่สั่งอาหารเลยดีกว่า
เอาอะไร
เนื้อเก้งมีไหม
มี
เฮ้ยมีเหรอ
เก้งมีเหรอ
โอ้
ไอ้นี่กระเพาะแพะ
กินที่มันหาง่ายๆหน่อย
ไข่ดาวไข่ดาวมีไหมไข่ดาว
ไข่ดาวไม่มี
อ้าวทำไมไม่มีอ่ะของง่ายๆไม่มี
ไข่มีตะหลิวไม่มี
เนี่ยเอาไปเถอะอยากมีอะไรก็เอามาให้ฉันกินเถอะ
เอากินง่ายๆกันอาหารไข่เจียว
อะไร
อ้าวเมื่อกี้ก็มึงก็สั่งไข่ไม่ใช่เหรอ
ไข่ดาวไม่มีมีไข่เจียว
อ๋อ
โอเค Are you ready?
ผมใส่เจ๊อ้วน
โอเค 5 4 3 2 1 สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมแบร์กดิน ผมเป็นนักผจญภัยชาวอเมริกัน โอ้ my god ท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่ประเทศไทย ผมได้สัมผัสแล้วว่าอากาศที่นี่ร้อนอบอ้าวมากๆเลย และตอนนี้ผมรู้สึกว่าร่างกายของผมนั้น ผมต้องการน้ำถ้าเกิดผมไม่มีน้ำผมอาจจะเสียชีวิตได้ และผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมมาดูกับสิ่งนี้ โอเคกล้อง camera zoom in zoom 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 zoom. Come on man, what are you doing man? The camera is go on. You zoom in so bad.
Sorry man.
You step back. Yeah. ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ที่ผมเห็นอยู่นี่นะครับก็คือมนุษย์ซึ่งเป็นคนไทย จริงๆผมเป็นสิ่งที่แปลกมากๆ ผมเองก็ไม่เคยเจอมาก่อน Go Come on man, go go go.
เอ้ามาก็ดีเลย นี่ไฟดับมา5 ทีแล้วพี่ เอาเลยเร็ว โอ้มืดหมดแล้ว
Come on man ใจโอ้โหใจเย็นๆแบบสาวน้อย ใจเย็นๆใจเย็นๆแบบสาวน้อย ใจเย็นๆไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ตัวอะไร
งูหางกระดิ่ง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะใจเย็นๆเจ้าสิ่งนี้มันอาจจะมีพลังที่หรือว่าอาจจะมี แบบว่าอันตรายได้ ต้องคอยอยู่ห่าง
โอ้มีสาวแล้วเจอช้างอีกแล้ว
โอ้โห โอ้แม่สาวน้อยและตอนนี้ผมได้มาเจอช้างป่าที่เมืองไทย นี่ก็เป็นช้างป่าที่เมืองไทยแล้วตอนนี้เขาเองก็กำลังจะตกมันมากๆเลยนะฮะเราจะต้องระวังตัวจากเขาด้วยโอ้ my god ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อฮะผมได้มาเจอกับทางเข้าถ้ำอเมซอนใช่ไหมครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ Amazing Thailand man
ไอ้ go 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 go
โอเคโอเค go man go man โอเคแต่ว่าเขาได้สบตาผมแบบนี้ผมบอกเลยว่าเขานั้น ไม่เป็นมิตรกับผมแน่ๆอันตรายโอ้ come on man ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแม่สาวน้อย ท่านผู้ชมฮะเรามาดูสิ่งนี้กันดีกว่าโอเคโอเค แต่ผมได้ดูแล้วเจ้าสิ่งนี้นี่เป็นมิตรกับผม ใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆ come on โอ้โห โอ้โหตัวนี้มันร้าย
โอ้ยน่ารำคาญมาก
อะไรของมันวะเฮ้ยอะไรขึ้นไปทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้าดูมัน
ใจเย็นๆแม่สาวน้อยไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ย
ฮัลโหล
โอ้โห กลิ่นแรงมาก กลิ่นแรงจริงๆ
อะไรของมันนักหนาวะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่เฮ้ยโอ้ไม่ ใจเย็นแม่สาวน้อยใจเย็นๆ
โอ้ยเหยียบไปหมด
เดี๋ยวผมจะลองสัมผัสดูนะครับว่าเจ้าสิ่งนี้นั้นผมจะสัมผัส ได้หรือเปล่านะครับ เฮ้ย สัมผัสเฮ้ย ไม่น่าเชื่อนะฮะ
ตัวแม่มันตัวแม่
ผมว่าตัวนี้ ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
ไฟป่าดิ
ไฟป่าไฟป่า
ไฟป่า
ไฟป่าไฟป่า
ไฟป่าลามฮะ ไฟป่าลามท่านผู้ชมครับผมว่าตัวนี้นะฮะไม่น่าจะมีอันตรายมากมายอะไรนะครับโอเคโอเค
ตอนนี้มันอันตรายแต่ข้างหลังอันตรายมาก
เรายังทำหน้าที่อยู่
โอเค
ทุกอย่างต้องอยู่ในหน้าที่เท่านั้นโอเคโทนี่ เฮ้ย และตอนนี้ ไม่น่าเชื่อนะฮะ
อะไร
ผมได้มาพบกับเขี้ยวเสือ โอ้ my god ซึ่งผมนั้นเดินทางมาแล้วทั่วโลกแต่ผมไม่เคยพบเจอกับเขี้ยวเสือที่มันจะเหมือนจริงมากเลยนะฮะ
ตรงใหญ่แม่สาวน้อย
อุ้ย
อะไรฮะไปเลยออกจากร้านกูไป
เอาเลยผัวเอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
กูเลยมึงลวนลามเมียกูทำไมเนี่ย ออกไป